ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานกิจกรรม Doctor Train การออกตรวจแพทย์เฉพาะทางเคลื่อนที่ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สอง โดยความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พร้อมชมสะพานดำและสวนรถไฟ แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ แลนด์มาร์คแห่งใหม่จังหวัดลำปาง
โครงการ Doctor Train เนี่ยที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือนะครับระหว่างการรถไฟแล้วก็เทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับที่เกิดขึ้นครั้งแรกจากที่ชุมพรครั้งนี้จากที่ลำปางครั้งนี้ได้รับการตอบรับมากกว่าอีกครับเรามีความพร้อมมากกว่าเดิมอีกครับก็วันนี้ก็มีพนักงานลูกจ้างประชาชนเข้ามาวันนี้แค่ลงทะเบียนก็ห้าร้อยแล้วครับแล้วก็มี walk in เข้ามาด้วยซึ่งน่าจะ หกถึงเจ็ดร้อย คนได้ ครับโครงการนี้เป็นโครงการสุขภาพนะครับที่เกิดขึ้นในการรถไฟเราจะคงจะมีครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าไปเรื่อยๆนะครับในขณะเดียวกันเราก็จะมีการให้คำปรึกษาทางการแพทย์ทางโทรศัพท์ทางออนไลน์ด้วยและในอนาคตก็จะมีคลินิกที่อยู่บนรถไฟวิ่งตระเวนไปทั่วประเทศเลยนะครับก็เชิญชวนครับอยากให้พนักงานลูกจ้างรวมทั้งประชาชนมารับบริการได้นะครับอันนี้ด้วยความยินดีครับแล้วก็เต็มใจอย่างยิ่งครับอยากให้พวกเราสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็มีแรงกายแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปครับผม
การทำงานร่วมกันระหว่างเรากับทางการรถไฟเนี่ยครับเราก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะพัฒนาสุขภาพของพี่น้องชาวรถไฟนะครับรวมไปถึงประชาชนรวมไปถึงการพัฒนารูปแบบของการรักษาพยาบาล เราก็ได้นำเครื่องมือที่โดยปกติประชาชนหรือคนไข้เนี่ยอาจจะเข้าถึงได้ยากนะครับเช่นการหาโรคโดยทั่วไปการสุขภาพทั่วไปนะครับการตรวจหัวใจหัวใจเราก็นำเครื่องมือเช่นการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับเพื่อจะดูว่าระบบหัวใจทำงานเป็นปกติหรือไม่เรามีเครื่องตรวจสมรรถภาพทางปอดนะครับแล้วก็มีระบบการตรวจจอตานะครับรวมไปถึงเรื่องของการตรวจชีวเคมีทางผลเลือดต่างๆนะครับว่ามีเป็นเบาหวานหรือไม่เป็นไขมันสูงหรือไม่ก็อยากให้พี่น้องประชาชนครับได้ร่วมในโครงการแห่งนี้นะครับซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการรักษาพยาบาลซึ่งจะทำให้คนสามารถเข้าสู่การบริการได้สะดวกมากขึ้นนะครับมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพในอนาคตของประเทศก็ก็จะลดลง
การรถไฟเองเนี่ยก็มีปรัชญาที่สำคัญก็คือเราต้องอยู่คู่ชุมชนด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสะพานดำซึ่งเป็นตัวอย่างของการพัฒนาพื้นที่ที่เกี่ยวกับการรถไฟให้กับประชาชนหรือชุมชนบอกว่าเป็นไฮไลท์เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งแห่งใหม่ของจังหวัดลำปางแล้วก็อยากเชิญชวนครับว่าเราจะเข้าไปดูที่สะพานดำซึ่งวันนี้เราจะเห็นว่าเราจะเอารถไฟโบราณรถไฟเก่าๆแล้วก็สร้างทิวทัศน์นะครับแล้วก็ใส่ประวัติศาสตร์และความสำคัญของการรถไฟและการเดินทางโดยรถไฟเข้าไปตรงนั้นด้วยนะครับรวมทั้งจะเป็นพื้นที่สันทนาการและการออกกำลังกายสำหรับคนลำปางได้ด้วยครับเชิญชวนครับ ตัวอย่างทั้งสองอย่างเป็นตัวอย่างของการที่รถไฟได้ให้ความสำคัญกับการอยู่คู่ชุมชนไม่ว่าจะประชาชนที่เดินทางหรือไม่เดินทางก็สามารถมีความสุขกับการดำเนินการต่างๆของการรถไฟได้ครับการรถไฟอยู่คู่ชุมชนเสมอครับ